Factorium Fan Token คืออะไร Factorium Fan Token ก็คือ Cryptocurrency ที่ถูกสร้างขึ้นมาบน Binance Smart Chain ซึ่งบริษัทของเราได้สร้างเหรียญนี้เพื่อแจกจ่ายให้กับลูกค้าและผู้เข้าร่วมกิจกรรมของเราทุกคน ตัว Factorium Fan Token เองแม้ไม่ได้มีมูลค่าเป็นตัวเงิน แต่สามารถนำมาร่วมสนุก และก็ใช้ในแคมเปญและโปรโมชั่นต่างๆของเราได้ในอนาคต ถ้าสนใจแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะรับ Factorium Fan Token ได้ยังไง สวัสดีครับ ผมบาสนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนขั้นตอนในการรับเหรียญ Factorium Fan Token กันนะครับ สำหรับใครที่มี Wallet ในการใช้งาน Cryptocurrency อยู่แล้วเนี่ย สามารถที่จะข้ามไปยังขั้นตอนของการเพิ่มเหรียญ Factorium Fan Token ได้เลย ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น Cryptocurrency มาก่อน และยังไม่มี Wallet นะครับ วันนี้ผมจะสอนขั้นตอนง่ายๆในการสร้าง Wallet เพื่อเอาไว้ใช้รับ Factorium Fan Token กันนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเข้ามาที่ App Store หรือ Play Store นะครับ จากนั้นเนี่ย Search หาแอปที่ชื่อว่า Math Wallet นะครับพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับทำการ install นะครับตัว Math Wallet เข้าไปที่มือถือของเราได้เลยนะครับ รอดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันสักครู่นะครับ ซึ่ง file size เนี่ยไม่ใหญ่เลยนะครับ เล็กมาก หลังจากที่ตัวแอปพลิเคชัน Math Wallet ได้ติดตั้งเข้าไปที่มือถือของเราแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดตัว Math Wallet ขึ้นมาเลยอ่านะครับเมื่อเขาถามถึง permission นะครับ ให้เรากดอนุญาตแล้วก็กด confirm ได้เลย จากนั้นเขาจะถามหาตัว wallet type นะครับ ให้เราเลือกอันที่ชื่อว่า Binance Smart Chain นะครับ จากนั้นให้กดคลิกคำว่า create wallet นะครับอ่าขั้นตอนถัดมาให้เราทำการตั้งชื่อ wallet ของเรานะครับ ว่าจะใช้ชื่อ wallet ว่าอะไรนะครับ จากนั้นก็ทำการตั้ง password ของตัว wallet ของเรา จากนั้นเราก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถกด create wallet ได้เลย กด confirm นะครับ โอเค จากตรงนี้นะครับ ตัวระบบจะสร้างคำที่จะใช้เป็นตัว backup เวลาที่เราลืมรหัสนะครับ ตรงเนี้ยเราต้องจดเก็บเอาไว้นะครับ แนะนำให้จดเก็บเอาไว้ในกระดาษนะครับเผื่อวันใดวันหนึ่งเราลืม password ขึ้นมานะครับ เราก็จะต้องใช้ key ตรงเนี้ยในการ reset password นะครับ จากนั้นเราก็กดโอเค กด I have written มาเลยนะครับ โอเค ขั้นตอนถัดมาตัวระบบจะให้เรา reconfirm นะครับ ตัว seed word ที่เราจดเอาไว้นะครับ เราก็ให้เรากดคำเรียงไปตามลำดับเลยนะครับ โอเคนะครับ ไล่ไล่ไปเลยนะครับ โอเค เมื่อเราใส่คำจนครบแล้วนะครับ ให้เรากด confirm นะครับ ตัวระบบก็สร้าง wallet ให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายมาก ตัว Noti ตรงนี้ก็กดปิดไปได้เลยนะครับ เรายังไม่ได้ใช้พวก Touch ไอ ดี เราก็กด Cancel ไปก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าในหน้าของตัว Currency ของเราเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีทรัพย์สินอะไรนะครับ จะมีแค่ตัวเหรียญ บี เอ็น บี ซึ่งเป็นเหรียญหลักของตัวกระเป๋า แต่ว่าจำนวนก็จะเป็นศูนย์ สิ่งสำคัญก็คือจะมีคำว่า account อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรากดขึ้นมาเนี่ย ระบบก็จะให้ตัวเลขชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวเลขชุดเนี่ยนะครับ จะเป็นเลขหมายเลข wallet ของเรานะครับ คล้ายๆกับหมายเลขบัญชี ซึ่งเราจะต้อง copy นะครับ ตัวหมายเลขตรงนี้เข้าไปใส่ในแบบฟอร์มนะครับ เพื่อที่จะระบุหมายเลขบัญชีของท่านนะครับ ให้ทางบริษัท Factorium ของเราเนี่ยสามารถที่จะโอนเหรียญ Factorium Fan Token เนี่ยไปได้ถูกที่ถูกทาง ก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ Copy แล้วก็ไป Paste ในแบบฟอร์มได้เลย ตรงนี้ก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนในการสร้าง Wallet แล้ว แต่ว่าเราจะมีขั้นตอนพิเศษเพิ่มมาอันนึงนะครับ เนื่องจากว่าตัวเหรียญ Factorium Fan Token เนี่ยเป็นเหรียญที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ ตัวกระเป๋าเนี่ยมันยังไม่รู้จักเจ้าเหรียญตัวนี้ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้อง add ตัวเหรียญเนี่ยเข้าไปในตัวกระเป๋าก่อน เพื่อเวลาที่ทางบริษัทโอนเหรียญไปให้เนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันมีเหรียญตัวนี้อยู่ในกระเป๋าเราสำหรับขั้นตอนในการเพิ่มเหรียญ Factorium Fan Token ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า บี เอส ซี สแกน ดอท คอม นะครับ บี เอส ซี สแกน ดอท คอม ในหน้าเว็บ บี เอส ซี Scan เนี่ยให้เราพิมพ์ชื่อเหรียญ Factorium ลงไปนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบมันจะไกด์เหรียญที่ชื่อ Factorium มาให้เห็น จะเห็นว่ามีตัวเหรียญที่ชื่อ Factorium โผล่มาจากข้างล่างให้เรากดเข้าไปได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น detail ของตัวเหรียญ Factorium ของเรานี่เองนะครับ ซึ่งให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงที่เขียนว่า Profile Summary ตรงนี้จะมีคำที่เขียนว่า contract อยู่ อันนี้ก็คือหมายเลขของตัวเหรียญที่เราสร้างขึ้นมานั่นเอง ให้เรากด Copy นะครับ ที่สัญลักษณ์ Copy ทางขวามือได้เลย จากนั้นให้เรากลับมาที่แอปพลิเคชัน Math Wallet แล้วให้ทำการกดปุ่มที่เขียนว่า Add Asset นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกอยู่ทางขวามือ แล้วให้เลื่อนลงมาล่างสุดเลย ตรงที่เขียนว่า Add Custom Token ตรงนี้ ในหน้า Add Custom Token เนี่ย ให้เราทำการ paste ตัวรหัสของเหรียญ Factorium ลงไป ตัวแพลตฟอร์มก็จะพิมพ์ส่วนอื่นๆให้เอง จากนั้นให้เรากด Add เข้าไปได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ตัวเหรียญ Factorium ก็จะมาอยู่ใน Wallet ของเราแล้ว แต่ว่ามันจะเป็นเพียงสัญลักษณ์แค่นั้น ให้เรารอจนกว่าทางบริษัทจะโอนเหรียญเข้ามาให้ ตัวเลข ศูนย์จุดศูนย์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  ที่เห็นตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเลขของเหรียญที่เข้ามาอยู่ใน Wallet ของเรานั่นเองนะครับ เพียงแค่นี้ก็จบขั้นตอนในการรับเหรียญ Factorium Fan Token แล้ว ส่วนสิทธิประโยชน์และการใช้งานของเหรียญก็สามารถที่จะติดตามจากเพจหรือว่าจากกิจกรรมต่างๆของเราได้ในอนาคต ขอบคุณผู้ที่สนใจทุกท่าน ขอบคุณครับ